25 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้ก็ยามเย็นนะครับ เวลาก็ 17 หรือว่า 5 โมงเย็นกว่าๆแล้วครับ วันนี้ก็มาฝนตก ปรอยๆไม่มีพอมีความชุ่มชื้นนะครับ วันนี้ก็มา เยี่ยมสวนเสี่ยเษมนะครับ วันนี้ ก็จะมีพืชหลากหลายนะครับ ตรงนี้ กล้วยก็กินไม่หมด กินปลูกแล้วไปขายที่ไหนเนี่ยก็ยังงงๆอยู่นะครับนะมีทั้งแก้วมังกร นี่ครับต้นกล้วย แล้วก็สะเดา ข้างหลังก็เป็นขนุนนะครับทองประเสริฐ มีมะม่วงเขียวใหญ่ตัวนี้ สมบูรณ์มากนะครับ กล้วยก็ตกเครือตกหวีเกือบทุกต้นเลยนะครับ สมบูรณ์มากครับ มะพร้าวก็ ใบเขียวใบงามแล้วครับ มาดูนะครับนะ โอ้โห ใบก็ชนกันแล้วครับ แล้วก็จะมีปลา มีอะไรในคลองตรงนี้ก็ปลูกแล้วก็ไม่เสีย พื้นที่นะครับ โอ้นี่ครับเจ้าของเขาเอา ตัดหญ้าอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อต้นอันนี้ก็ต้นอะไรเสียตัวนี้ มะยงชิดเนาะ ไม่ได้มีระบบน้ำอะไรครับปลูกทิ้งแล้วก็โตของธรรมชาติเลยครับทุกอย่างไม่มีระบบน้ำครับส่วนนี้ สวัสดีครับเสี่ยเษม
ครับผม
ขนุนพันธุ์อะไรครับตัวนี้
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐนะครับปลูกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น พืช
กำลังจะ เอากล้วยออก
เจ้าของขยันมากนะครับ บ้านไม่ยอมเข้านะครับ <laughs> อยู่แต่ในสวนแหละครับงกๆทั้งวันทั้งคืน
งานเยอะงานเยอะ
งานเยอะนะครับนี่ก็จะเป็นต้นส้มโมงมีทุกอย่างครับในสวนนี้ครับเนี่ยส้มโอ ครับใกล้จะได้ผลแล้วครับ ส้มโอ
หาแต่
นี่ก็น้อยนาโอ้ ทุกอย่างเลยนะครับจะอยู่ในนี้แล้วครับต้นเพกาต้น อะไรหลายอย่างอยู่ตรงนี้ครับ
ทำวันละนิดวันละหน่อย
ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับ กระเจียวก็มีนะครับ เพกาแล้วก็ เนี่ยขนุนตั้งตัว เดี๋ยวปีหน้าก็มีลูกให้กินทั้งปีนะครับดก ตอนนี้ก็กำลังเสริมไม้ป่าอยู่นะครับเช่นต้นประดู่ต้นกันเกลา หลายๆอย่างนะครับ ทำอะไรเยอะแยะท่ครับเสี่ยคือตรงนี้ทำอะไรจะไปขายที่ไหนครับ
ไม่มีจะขายครับ
<laughs> ไม่พอขายใช่ไหม
ไม่พอขาย
<laughs> แล้วคนอื่นก็ว่าแล้วทำแล้วจะไปขายที่ไหน
อ๋อสำหรับคนที่ พูดอย่างนั้นคือยังไม่ได้ลงมือทำครับ
โอ้โหหมด
แต่กลัวก่อน กลัวการขาย ยังไม่ได้ลงมือทำ
โอ้โห หมดครับหมด
กล้วยด้วย ไม่มีกล้วยจะขายเลยตอนนี้
ไม่มีครับของผมก็สวนของผมก็100 กว่าเครือนะครับไม่ใช่100 กว่าหวีนะครับ100 กว่าเครือ แล้วก็เครือหนึ่งนี่ตกไปประมาณ
เดี๋ยว
7 หวีครับเฉลี่ยไปแล้วมี8มี10 หวี ครับเช่นอย่างนี้นะครับ
นี่ก็รอไอ้ปันศาสตร์ตัวนี้
วันศาสตร์ใหญ่
ศาสตร์ไม่พอกันหรอก กล้วย อินทรีย์ ธรรมชาติ
เดี๋ยวจะไปดูตรงที่แปลง บ่อที่เลี้ยงปลานะครับ โอ้คลิกหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า ไปยืนมดขึ้นมดกัดนะ <laughs> นี่ครับโอ้โหกล้วย ออกเครือออกปลีเต็มเลยครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นจำปาดะเนาะเดี๋ยว
จำปาดะ
จำปาดะครับ อันนั้นก็ต้นอะไรต้นบำรุง
มารุม
ใช่ไหมมะรุมอันนี้ก็จะเป็นเบาใต้นะครับตัวนี้
ม่วง
เบาใต้บำรุงเบาใต้ ทุกพื้นที่ทุกอนูนะครับมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับ ไม้ป่าก็มีต้นกันเกลานู่นครับ
คลังอาหาร
คลังอาหารครับ เต็มเลยครับตรงนี้
คลังอาหารที่มั่นคง
ครับ
และยั่งยืน
นี่ก็เลี้ยงปลาบางก็ไม่ได้ให้หัวอาหารทุกนี่นะครับเพราะว่า อาหารนี่
เป็นการให้เสริมนิด
เฮ้ยเสริมนิดๆหน่อยๆดูครับเครือยาวๆเลยครับ โอ้มีแต่กล้วยเลยครับช่วงนี้นะเริ่มมาหมดเลยครับ น
กล้วย ที่ปลูกก็
ี่ครับ
ไว้ทำเป็น
เป็น
อาหารปลา
ทำเป็นอาหารปลาด้วยแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยด้วยเนาะ
ทำเป็นปุ๋ยด้วยอาหารปลาด้วย แบบ
อู้นี่ครับสระฟรีฟอร์มครับ ขุดได้สวยมากครับ
ผสม กับ
นี่ครับ
เนี่ยต้นกล้วย
ยามเย็นๆเวลามานั่งดูแล้วก็โอ้ยครับ มันเย็นสบายครับเนี่ยตอนเย็น นี่ก็มีมะเขือ มีพริกมีมะละกอนะครับตรงนี้เฮ้ยดูครับ นี่ครับพริก มาให้พื้นที่ว่างเลยครับโอ้
นี่ก็เสียบไว้นี่ ไอ้ต้น รถนี่ไว้ให้ปลาแบบนี้แหละ
โอ้นี่ครับแกก็ตัดมาเสียบแล้วครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเนาะ
ไม่ครับ
<laughs> ใครทำก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็ปลูกข้างๆนี้แล้วก็ค่อยเก็บยอดโยนไปนะครับปลาก็จะกินนะครับเนี่ยปลาตะเพียนยิ่งชอบปลานิลนะครับ
หญ้าพวกอะไร ก็เวลาเราถางหญ้าถางอะไรก็
นู่นครับสระตรงนี้ก็ประมาณเกือบเป็นไร่เนาะถ้ารวมหลังคันหนึ่งก็ไร่กว่าๆเลยครับเป็นลูกสระนี้
ทิ้งลง เฉพาะบ่อน้ำก็
เฉพาะว่าน้ำเป็นไร่แล้วเนาะ
อะไร
นี่ครับ ดูครับปลาเริ่มโตแล้วครับเพิ่งเลี้ยงมา
เป็นคลังอาหารครับคลังอาหาร
ได้เดือน 2เดือนเองครับ
ที่
ปีนี้รู้สึกว่าจะโชคดีหน่อยเนาะน้ำยังไม่มา หรือว่ายังไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับยังไม่
ได้ยินข่าวว่า พายุจะเข้ามาอีกก็ต้อง <laughs> ลุ้นๆ
แต่ว่าก็กันได้เยอะ
ปีนี้กันได้เยอะครับเพราะว่าแกเอา รถมาเสริมเอาดินมาเสริมอีกครับถามว่าลงทุนเยอะไหม
ก็
ก็เรื่อยๆเนาะ
ทำเรื่อยๆเหมือนเงินฝากอ่ะ
ใช่ครับเนี่ย
เพราะว่าเรา ไม่มีถึงขนาดว่าต้องเอาไปฝากธนาคาร แต่ว่าเราก็เอามาฝากไว้ในจุดตรงนี้แหละ เราก็ค่อยเก็บดอกเก็บผลไป <laughs> เป็นการเก็บดอกอย่างอื่นนะเก็บผลอย่างอื่นนะ
ผลกินได้
ผลกินได้
โดยตรงเลย
<laughs> โดยตรง
ไม่ต้องไปเก็บดอกเหมือนธนาคารเก็บดอกเป็นเงินเพราะนี้ก็ต้องมาซื้อกินอีกอันนี้เก็บแล้วกินได้เลยครับเนี่ย ดูครับเนี่ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ช่วงนี้ถ้าใครเยี่ยมชมมาได้เนาะ
ได้ครับช่วงนี้
ยินดี
แต่
ต้องโทรมาก่อน
ครับ
ก็ขุดโคกหนองนาช่วงนี้ ฝนตกนะครับเนาะรถลงไม่ได้
ยังลงไม่ได้ครับยัง
แต่ก็ยังรับงานอยู่รับจองคิวนะครับ
จองคิวตลอด
คือตรงนี้จองคิวตลอดนะครับต้องรีบจองนะเพราะว่าเดี๋ยวถึงหน้าขุดจริงๆมันจะได้คิว อาจจะช้าล่าช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะ ทันอาจจะรอนาน ต้องรีบจับรีบจองเลยนี่ครับเหมือนอย่างเงี้ยขุด free form ครับสวยมากเลยครับ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรก็ไปได้หรือว่าเลี้ยงกระชังเลี้ยงกบบนนี้ได้เองเนาะเลี้ยงกบเลี้ยงหอย
ได้
ทำกระชังไปถ้าใครคิดว่ามันลึกเนาะแล้วก็มันจับยากคุณก็ทำกระชังแล้วก็ทำถัง200ลิตรอะไรเลี้ยงไป
ได้
มันก็ ทำได้แปรรูปได้หลายอย่างเนาะ
ได้หมด
เปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างถ้ามีน้ำมันก็มีชีวิตเหมือนที่ ในหลวงบอกนะครับมีน้ำก็คือชีวิตคนเรามันเกิดจากน้ำครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะตามมาทุกอย่างนะครับ ดูนะครับโอ้โหปลา สนุกสนานมากครับ โอเคครับสำหรับเย็นวันนี้ก็ถ่ายมุมสวยๆให้ดูนะครับทั้งมะพร้าวทั้งต้นอะไรเยอะแยะเลยครับ แล้วข้างๆสวนนี่ก็มี เพิ่งปลูกอะไรอีกเยอะแยะเลยครับมี บอกไม่หมดแล้วครับ
อันนี้
ร้อยแปดพันเก้า
ครับ
มี
ทำไปทีละ จุดทีละจุด เพราะว่า ไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหมด พร้อมกัน
ตัวนี้ก็ใช้เวลามาก็นานพอสมควรเนาะ
3 ปี
3 ปีกว่าครับกว่าจะได้ขนาดนี้ก็
ครับ
คิดว่าจะได้ผลปีที่4ปีที่5ก็กินยาวเนาะ
ครับ
อาศัยว่าทำอย่างนั้นจะลงทุน เราคิดว่าซื้อรถปิกอัพคันหนึ่งกันแล้วกันเนาะประมาณสัก
ปี นี้ก็ ครับ
2-3 แสนนะมือสองอ่ะ
ใช่ครับ
อย่าไปคิดเยอะนะครับถ้าคิดเยอะก็ไม่ได้ทำสักที
ตรงนี้ก็ ปีนี้จะทำแค่ตรงนี้ก็ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
มันไม่มีที่สิ้นสุด
มันยังเหลืออีกเยอะครับเหมือนน้ำอย่างนี้เราก็ใช้ประโยชน์
เพราะว่าอย่างกล้วยถ้าเราปลูก ไว้ประมาณได้ประมาณ3 ปีมันก็เริ่ม
หมด
หน่อเริ่มแก่ต้นเก่ามันเริ่มแก่เริ่มอะไรแล้วก็เราก็ขุดหน่อ ย้ายปลูกใหม่ ให้มันสวย
กล้วยนี่ไม่ต้องไว้นานเนาะ
ก็ใช่ปลูกไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ย้ายหน่อใหม่แล้วก็ พอหน่อเก่าหมดอายุเราก็ตัดทิ้งไปเลย
ตัดลงขอบบอเนาะ
เพราะว่าถ้าไว้หน่อเก่ามันจะ ลูกมันจะเป็นเชื้อราไม่ค่อยดี
รีบ
ไอ้ต้นน่ะ เขาเรียกอะไรเป็น
เป็นโรคตายพราย
ตายพรายครับ
ครับผม
ต้องย้ายเรื่อยๆ
ได้กินไปเรื่อยๆเนาะ
ไอ้กินไปตลอดแหละ
ครับได้กินไปตลอดสับเปลี่ยนกันวนเวียนกันไปนะครับทั้งพริกมะเขือ
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตลอด
ทุกอย่างนะครับของกินปลูกได้หมดครับ
นี่ยังไม่ได้มาอยู่เป็นทางการมาอยู่เป็นทางการก็จะเลี้ยงเพิ่มอีกอย่าง
เป็ดไก่หมู
เลี้ยงเป็ดไก่เลี้ยงอะไรไป
หมูป่า
เลี้ยง
เลี้ยง ลอยแพได้เนาะ
เลี้ยงได้
ทุกอย่าง
หลายอย่าง คือเป็นแหล่งอาหารเราอยากกินอะไรก็สามารถที่จะ บริหารจัดการในพื้นที่ของเรา ได้หมดพืชผักผลไม้ พวก ไข่เป็ด ไข่ไก่อะไรก็โอเค ในอนาคตที่เราวางไว้นะ
ที่ถ้า ยัง
ตอนที่ว่า
ต้องไปตามสเต็ป
ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เป็นขั้นบันไดนะครับอย่าทำเยอะแล้วดูแลไม่ทันหรือว่าอาจจะลงทุนเยอะเราก็ลงทุนทีละ
<laughs>
มีพันก็ลงพันเนาะมีหมื่นก็ลงหมื่นแล้วแต่
เหมือนเงินฝากเอาทำเหมือนเงินฝากครับ
แล้วแต่คน
เพราะว่า
จะมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะ
ถ้าคนมีตังก็ ทำทีเดียวได้เหมือนกัน ถ้าไม่ ค่อยมี ทุนทรัพย์เราก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่อยขยับขยาย
ครับ
เหมือนตรงนี้แหละก็ขยับขยายไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้เนาะอย่างน้อยก็ได้กินไว้ก่อน
ที่ทำนี้ก็หวังว่า ได้กินครับก่อนอื่น ทำเพื่อที่จะไว้บริโภค ของตัวเองแหละแต่ว่าถ้า
เหลือ
มันเหลือก็ค่อย ขาย ครับ
แจกบ้างอะไรบ้างเนาะ
แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันกัน
ครับแบ่งปัน
ตาม เป้าหมายของเราที่วางเอาไว้นะครับ
ญาติพี่น้องอะไรมาก็ มา เล่นมาอะไรก็แบ่งปันกันไป อย่างปลาอย่างอะไรก็ มาย่างมาต้มกัน ญาติพี่น้องก็ว่าไป <laughs> เราไม่ต้องไปซื้อไง
ครับ ก็
อย่างปลาเราก็ซื้อมาครั้งเดียวเนาะมันก็ออกลูกออกหลาน แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆมัน
กินเป็น
ถ้าเรา ไปซื้อปลาที่ตลาดได้มาแค่ กิโล2 กิโลมันก็ขยายพันธุ์ไม่ได้อีกถ้าเรา ซื้อมาแบบนี้มาปล่อยที่บ่อมันก็ได้ขยายพันธุ์ได้จับได้อะไร
อ๋อ
ทำกับข้าวทำอะไรได้อีกนาน
อ๋อ <laughs> ช่วยชีวิต
<laughs> ใช่ใช่
หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นสิบสิบปีแล้วเนาะกว่ามันจะสูญพันธุ์หรือว่า
อ่า อ่า ใช่
นอกจากคนอื่นมาช่วยจับใช่ไหม <laughs> ถ้าจับเจ้าของนี่ยังไงก็ไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
<laughs>
ปลาไม่มีหมด
ไม่มีหมดนะครับ
เพราะว่า เป็นปลาที่ขยายพันธุ์เร็ว
ก็โอเคครับวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากเสี่ยเสมนะครับลอง
อืม ครับ
ศึกษามาดูงานก่อนก็ได้ครับหรือว่าจะมาปรึกษาเรื่องโคกหนองนาก็ยินดีครับยินดี ก็เบอร์โทรฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
ครับ
0932545997 ครับ
เฟซบุ๊ก
ก็ Facebook ก็เสี่ยเษมรถขุด
เพจ
ไลน์เพจอะไรก็เบอร์
ไลน์ เบอร์โทรตามนั้นเลยพิมพ์ก็จะขึ้นเลย
เบอร์โทร ครับเบอร์ 093
ครับผม
2545997 ครับก็โทรมาได้สอบถามกันได้ครับ
ครับช่องทางแบบนี้ก็ ติดต่อมาได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออะไรก็มาดู หรือว่ามีข้อดีก็มาแนะนำ หรือว่าไม่รู้ก็เดี๋ยวถ้าเรารู้เราก็จะแนะนำท่านนะครับ ก็ให้เป็นเขาเรียกว่าข้อแลกเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ไม่มีใครไปรู้หมด ไม่มีใครว่าจะไปรู้ทุกอย่างนะครับ สิ่งที่เรารู้เราก็จะเผยแพร่เข้าไป
ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน